สวัสดีครับ เอ่อ ตอนนี้เรารอบุญชูนะครับ บุญชูออกมา เอฟ ซี เห็นบุญชูออกมายังครับ อยู่จากบ้านน้องดาวนะฮะ รอบุญชูเชือกเดียวเลย รอไม่เยอะครับ รอเชือกเดียว รอบุญชู ตอนนี้ก็มีแฟนคลับมาเล่นกับชื่นใจนะ เจียวก็ยืนเฝ้านะ ว่าชื่นใจดึงมือแขก บุญชูกำลังออกมา เอฟ ซี ไม่รอนานอ่ะ แต่ว่ารอตัวเดียว อืม เอฟ ซี ยันมากเออแต่ละตัว เอฟ ซี ช่วยกระตุ้นพระใหญ่พจน์นะครับ บัวบานอยากไปเล่นแล้ว แต่คงถ่ายวิดีโอไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า เพราะว่า Wi-Fi บ่มีนะ เอฟ ซี เอ้ยเนาะบุญชู บุญชู วาวาเข้าไปนั่งกันตอนวาวาน่ะน้องแบรนด์ว่าบุญชูช้าเลยบุญชูถึงไหนแล้วฮะ <laughs> พี่เล็กแกทำอะไรเหรอ ทำไมต้องมีเมจิด้วย เร่งบุญชูหน่อย บุญชู เขาว่าเขากำลังออกมา เจียวได้เอาบัวบานมาให้ด้วย ที่พาไปวัดเขาหนึ่ง อืม ได้เบิ้งชื่นทางก็ได้ อ๋อ
ไปสดบ่าย
ฮะ
ไปสดบ่
แม่นไลฟ์สดครับ เอมี่ เอมี่ เออพังเบิดพี่น้องเอ้ย เออ เรียกร้องความสนใจแต่ละเชือกนี่แบบสุดยอด นะ
กี่ปีครับประมาณ
ประมาณสี่สิบเจ็ดนะครับ
สี่เจ็ด สร้างรุ่นแรกๆได้มา
กะบ่แรกหรอกครับ
เขาเลี้ยงมาแต่รุ่น
กะ ไอชื่นระวังเขาดึงมือนะ นั่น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  ดึงไปฟับ
เขาแม่ให้ตี
อืม เฮ้ยแต่ละโตไหม เออ เปิดคำสีเบาพี่น้อง หมดคำจะพูด เดี๋ยวบัวบานก็มาครับบัวบาน รอแป๊บหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น มากอกลงหัวได้เจ แต่ละเชือกครับ คือ ชื่นยาลูก ยังลูกยัง อืม ดูเอาไว้นะ เอฟ ซี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลวดน้ำมามาไหวเด้อนี่ไปดึงหลาย เย้ เฮ้ยนาทีระทึก อ้าวทำไมเอาไม่เอาให้กับมืออ่ะ
นะ เอามือก็ตายเลยเนาะบ้าบ่
เออ
พอก็ว่า
ชื่นเนี่ยชื่นเนี่ยชื่นนี่ อยู่ที่วังทะลุช้างเยอะไหม
เยอะ
กี่ตัว
วันนี้เสือก่อนแล้ว
ฮะ
ฮะ
กี่ตัว
ที่ก็โต
ไปเล่นกันบ่
เขาไป เขาไปซ่อมไปจับจอง
สี่ตัว
ที่โตยังเต็มอยู่
สี่ตัว เถียงกันอยู่ อืม ไอชื่นต้องให้กินทั้งลูกเฮ้ยเฮ้ยเอาละครับเฮ้ยเอาเลยเฮ้ย เฮ้ยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเอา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  เอา อืม กล้ามาสิงมาแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเออเอาเลยเออ เอาเลยเออเออเอาแล้วเอาแล้วเออ เออเออ อาจจะอาจจะอาจจะ เฮ้ย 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 เฮ้ยจะโอ้โห เอาออกนะครับ เหมือนเดิมเดี๋ยวเจ๊ก็จับถึงเหมือนเดิม
จับบ่ฮอด รู้ป่ะ ลาวไปเลย
ยังเล่า โอ้จกตกใจหมดเลย ตกใจหอดช้างตัวเอง มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วบัวบานไปแล้ว โอ้โหดูไอ้บัวลอยไม่ยอมหนีนะ โอ้โหดู บัวตูมบักมันนี้ดัก เดินซิกแซกไปซิกแซกมานะ เอาลูกปะ บุญชูกำลังเดินมา เออ ได้ยินเสียงบุญชูมาแล้ว อุ้ยว้าว้า เราต้องรอบุญชูครับรอบุญชูเชือกเดียวเลย
ก็บอกว่าออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าบุญชูยังอยู่ซุ้มหมู่ดาวอยู่เลยนะครับ
เออ
ทีนี้ครับต้องโทรไปตามนะครับ
ว่ากำลังออกมา
แหมไม่เชื่อนะครับถ้าผมไม่โทรสงสัยจะไม่มานะครับ
อืม เอาผมเห็นเขากวาดผมผมบอกว่า ป้าพี่เล็กพาไป เขาก็บอกว่าคุณบอกเขาด้วยไม่ใช่เหรอ
บอกครับ
เขาว่าก็เลยบอกพี่เล็กไปแล้วเขาก็เลยว่าเออกำลังมา หมูขี่ช้างทำไมทำปากจู้ๆกันน่ะ หิวบ่ ฮะ หิวบ่ บัวบานกำลังครับบัวบาน นู่น ได้ยินแต่เสียงอะไรโอ้ยนั่น มันชูมาแล้วนะ โอ้เดิน ขาล่างมาแล้วเนี่ย
ไป
เดี๋ยวบัวบานบัวบาน
โอ้ย จะที่ไหนไปบริษัทแล้วถ้าเกิดจับยาอยู่
บัวบานใส่โซ่อยู่
เดี๋ยวเราจะไป สัมภาษณ์ควานเล็กนะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรบ้างยังไงครับ ถามควานเล็กก่อนครับอ้าว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากไปช่วยช้างที่ตกงานอยู่ที่วัดป่าอาเจียนนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ขายออนไลน์ไม่ได้ขายอะไรหรอกครับ อยากไปช่วยเฉยๆครับ ถ้า เอฟ ซี คนไหนนะครับ อยากช่วย ให้ช้างตกงานจริง ๆ นะครับ คือเราไม่มีอะไรขายให้นะครับ
เอาใจเลยใช่ไหมครับ
เอาใจนี่ใจวัดใจนี่แหละครับ
ช่วยช่วยด้วยใจ
ช่วยด้วยใจด้วยครับ พอได้ จำนวนที่เท่าไหร่เราก็รวมๆก็ให้เขาไปหมดเลย
มอบให้เขาเลยใช่ไหม
มอบเลยครับ
โอเคครับ
คือไม่ได้มีอะไรมากมายครับ
โอ้ กูแบนมันครับช้างไงนี่ช้างมาตี
เยอะ
ตาเนี่ย
คืออยากไปช่วยด้วยใจครับ
ครับผม
ฟันศอกฟันศอกฟันศอกเออ
ใจวัดกันด้วยใจ
ปาด
ขายอะไรเลยใช่ไหมครับ
เบิ้งพี่น้อง
เอาใจวัดกัน
มันคือใหญ่แท้
ใครอยากช่วยก็
นายแบน
S S S
ไม่น่าหน้าตึงๆครับตัวตกครับ
เรายินดีเป็นสะพานบุญให้นะครับ
S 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 S
ไปหาเขาเรียกไปหาเขาเตะเดิน
อืมแทงเข้าจุดสำคัญ
ไปรวมด้วยกันสามเชือกครับบัวบาน
มาครับเพลง
แล้วก็บุญชูน้อยของเราครับ
อี ต้องขึ้นชื่อคลิปว่า ควาญเสือจับบุญชูแทงเข่า ได้ทีเอาใหญ่นะ นี่แหละนานๆจะได้ที สอนตรงนั้นไม่เงียนสอนนั้นได้ได้แทงเข่าไข่แตกเลย โอ้ยบัวบานบอกโอ้ย ลูกเก็บลูก เก็บลูกบ่คือบ่คือ อากาศร้อนอะ ไปไปถึงวัดนี่สัญญาณไม่ชัดแน่ ถ้า เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ถ้า แฟนคลับ ท่านใดนะอยากดูแบบเป็น วิดีโอไว้ ผมก็จะถ่ายดูแบบชัดๆเลย โอ้ตะกี้แบบแทงเขาไอ้บุญชูมาได้ถ่ายไว้ เอฟ ซี เพกหนามบ่อาบพี่น้อง เพกบัวบานน้ำไม่อาบนะครับ เดินตามด่ากันไปต้อยต้อยต้อย พี่เล็กโทรมาชวนตั้งแต่ประมาณสัก สิบโมงสิบเอ็ดโมง บอกว่าจะไปวัด ผมก็ไม่รู้ไปวัดทำอะไร ผมก็อ่าไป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  ชวนบุญชูไปด้วยนะ บุญชูมาผิดนัดอะ เอฟ ซี โห บัวบานพิกาจู
ไปรับอัญชันอยู่วัดเด้อ บอกแล้ว
มีหมามามาดมด่างอะ หมามามาดมด่างประตูบัวลอยนะ
หมาที่อันนี้เหรอ ไม่ใช่
อืม
อยู่แล้ว
อันนี้มาใครมาวัด
อืม
มาบ้าน
หมาขี้เรือน
เฮ้ยเฮ้ย ลูกหมาลูกหมาจรจัดอะ
หมาขี้เรื้อน ลูกหมาขี้เรื้อน ลูกหมาขี้เรื้อน
เอาอยากขี่เวลาให้ขี่แล้ว
วันนี้อ้าว ลูกน้องบัวบานไปทุกงาน บัวเดินหล่อมาก หนามบาปพี่น้อง
ในบ้านแม่นาไปเด้อ
หืม
เขาเครื่องอภเสือ ร้อนนะครับ อากาศร้อนมากหนาวไม่กี่วันเอง ร้อน
โอ้ยอยากฉันเห็นพ่อรีบกลับเลย
เราไป อยู่ที่วัดป่าเราไม่สู้เขานะ
นะโอ้
เน็ตเราขอยอมแพ้
หมุนเหมือนกันเมื่อวานก็หมุนติ้ว
เอา ไหนบอกว่าเน็ตพันเก้าครับ
มันเป็น บางช่วงบางตอน
เอฟ ซี เริ่มไม่ชัดแล้วใช่ไหม
เพราะว่าวัดนี้สัญญาณน้อยมาก
อืมแปลกนะแต่ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะทำไม
เพราะมันเป็นป่า
สัญญาณไม่ค่อยมี
ขนาดเน็ตพันเก้ายังหมุนเลย
ดูนะครับดูนะครับ ปฏิทินนะครับ ปฏิทิน ช่วยช้างตกงานนะฮะ ถ้า ใคร เอ่อสั่ง ยังสั่งได้อยู่นะ ตอนแรกผมทำห้าร้อยชุดทีนี้เพิ่มมาพันชุดเพิ่มมาเป็นพันห้าร้อยชุดนะครับ เลย บางท่านก็ยังไม่ได้เข้าไปตอบครับส่วนบางท่านที่อยากได้สามารถ สั่งจอง ปฏิทินได้นะครับ ปฏิทิน จะสิ้นปีแล้วน่าจะเสร็จอีกไม่กี่วันนี้เราจะได้ทยอยส่ง ให้ เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับ ถ้าใครสั่งแล้วก็โอเคนะถ้าผมยังไม่ได้ไปตอบข้อความใครก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนผมเขาเข้าไปตอบนะครับ ใจเย็นนะครับอันนี้เดินเข้ามาในบริเวณวัดแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ชัดสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้เลยดีกว่า มันไม่ชัดแน่ เอฟ ซี สั่งแล้วขอบคุณมากนะจ๊ะ รายได้ทั้งหมดหักค่าใช้จ่ายก็หมายความว่า ผมตีไปแล้วกำไรน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอย่างไม่ได้ ไม่ต่ำกว่านี้เลย ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแน่นอน ถ้า หนึ่งพัน เล่มก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับกำไร ครับ เนาะๆให้ช้างตกงาน ครับผม ครับผม วันที่สิบห้า เอาสร้างมากปะครับ เอาแต่คนมา ต้องหา Wi-Fi อันนี้จริงโทรศัพท์เราก็เป็นเหมือน Wi-Fi พกพาน่ะ แล้วก็ปล่อยจากอีกเครื่องหนึ่งมาเครื่องหนึ่งก็ได้ แต่พอ ต่างประเทศส่งไหม ต่างประเทศก็ส่งนะครับ แต่มันจะค่าส่งมันจะแพงอะ ถ้าถ้าเป็นในประเทศไทยอ่ะสองร้อยห้าสิบรวมส่ง แต่ถ้าต่างประเทศอ่ะ ผมไม่รู้ว่าค่าส่งมันเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าอยากได้ก็ส่งให้ได้ครับ แต่ก็จะคิดน่าจะคิด ค่า ค่าส่งอะ ดู โอ้ย ผมเพิ่งกำลังเคยเห็นครับ ช้างมาเยอะมากเลย เริ่มเบลอแล้ว เริ่มเบลอแล้ว โอ้ ช้างมาอยู่วัดนี่เยอะนะ
นี่แหละครับช้างที่ตกงานนะครับ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เขาก็ ตกงาน เอ่อ
หมายเลขบัญชี
บางเชือกนะ
ของควานเล็กนะครับ ดูตามนี้นะครับมี
เป็นไรลูกเป็นไร
ใครที่สนใจอยากจะมาร่วมช่วยช้างตกงานก็ เป็นหมายเลขบัญชีครับของควานเล็กเบอร์โทรใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
<laughs> เราคงมาทำบุญนะดีกว่าใช่ใช่ครับก็ พอได้ห้าได้สิบนะฮะ รอคนมาทำบุญ ว้าเน็ตไม่ได้คุยครับอันนี้อะไรนี่เขามาช่วยช้างตกงานใช่ไหม โอ้ดีมากนะครับโมทนาบุญนะ เขามา อะไร เขามา เขามารอข่าวเมื่อวานได้ คนละหนึ่งพันโอ้ดีครับ
อืมเมื่อวานว่าจะมาเยี่ยมเฉยๆค่ะ
อะไรคนละหนึ่งพันนี่คืออะไรอะไรครับ
เอฟซีเขาเขามาช่วยตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อเขา ของพี่เล็กอะนะ
แมน
เอาวันนี้เดี๋ย
แมนไม่วันนี้ก็เลยกำลังเริ่มกำลังเริ่ม
ควันลงควันลงอ๋อ
เมื่อวานเราแค่มาเยี่ยมเฉยๆก็มี เอฟ ซี ใจดีนะคะ ก็เลยช่วย
เริ่มหมุนบ้างก็ชัด
ช้างเมื่อวานไป
ไม่ชัดก็ดูดูฮะเอาฟังแต่เสียงก็ได้
วันนี้ก็เลย มาใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เรามา
เสืออยู่กับที่อย่าเดินเยอะ
น้องอาวากับพี่บัวบานนะคะ มาช่วยช้าง
ต้องเดินครับต้องเดินผมจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วย เฮ้ยวันนี้ บัวบานบัวบาน บัวบานซ้อมเป็นเด็กวัดนะครับ อีกประมาณ สองสามเดือน บัวบานจะมาอยู่ที่นี่
ค่ะ โอ้ยามเช้าจากสวีเดนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่นี่
เดี๋ยวเรา
บ่ายสองกว่าแล้วนะคะ
ขอยุติการไลฟ์สดในช่องของเราไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็
โอ้โหเขามียุติแล้วนะ
ไปติดตามในช่อง ซี โอ กับ
ก็พี่บัวบานมาช่วย
ช่องควาน
ไป
แล้วนะคะ
เล็กนะครับ
สั้นกันเมืองต่อนะครับ
ตอนนี้
ชาย
สนุกมาก
อืม
สั้นๆขวัญเมืองนะครับเพราะว่าเรามา
เลยละค่ะโอ้ต้องขอประทานอภัยนะคะเพราะว่าในวัดป่า
อุ้ยน้ำฝน อุ้ยไปหา เสี่ยวบัวดีกว่า
ด้วยครับกับ
ไปหา
โครงการการช่วยช้างตกงานของเรานะครับ
อันนี้ไม่มีอะไรขายนะครับ
นี่
ช่วยแบบเปรียวๆนะครับ
นี่เลย ไปหา
อ้อมค้อมนะครับ
บักบักบักขวัญนะ ฮะ บอกว่าได้เขาใกล้แล้ว
เอา
โอ้โหหมุนแล้วครับ อู้ช้างเยอะ เยอะมากเลยนะ น้ำฝนน้ำฝน น้ำฝนจ๋า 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 ชัดเจนอยู่ มุน นี่คือ พังน้ำฝนนะครับ ก็ตัวเล็ก กระทัดรัดดีนะ จุกรูจุกรู โอ้โห นี่เป็นช้างตกงานนะ เข้ามา อยู่ ช่วยกันนะครับ ชัดแล้วบ่ชัดเจ๋วเลยบ่ เอาเป็นว่าผมตีงคิงไปไหนไม่ได้เลย ผมตีงคิงไปไหนไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาไลฟ์สดแค่นี้ครับสวัสดีครับ
มาใหม่ครับมาใหม่ครับ